มีปลาร้าอยู่
อ๋อเขามีเกลือมีน้ำปลาอยู่ อ่ะมื้อนี้ เปลี่ยนเป็น
เมนูกับเขาเนาะ กับเขา บ่เฮ็ดกับแก้มมื้อนี้
เปลี่ยนจากคุณอรวรรณมาเป็นไอ้ ออยครับเชฟออยเหมือนเดิม ว่าคุณอรวรรณเป็นโซ่สเต็ปผัดกะเพราแล้ว อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูสับเนาะเมื่อคืนผัดกะเพราหมูชิ้น คุณแม่มันเป็นคนบรรเลงคืนนี้ กำลังเริ่มเพราะว่านี่ก็ เจียวเครื่องกันละเจียวกระเทียมเจียวพริกแล้ว เจียวน้ำมันเรียบร้อย หมูลง
คือพอพัดทีเดียวให้มันเต็มกระทะรวดมันบ่อร่อยเลยว่า
บ่
เนื้อเป็นหมูเป็นที่
กำลังผัดเนาะหมูกำลังซีดแล้วหมูกำลังสุกนั่นเถอะ
โอ้ยตัวมันกินแล้ว
ใส่น้ำล้างครกหน่อย ตามสเต็ปเชฟเขา สืบทอดกันมา
แซ่บตรงนี้ล่ะ
เสียบของน้ำล้างครก นี่กะเพรา จากสวนสดๆจากสวน ปลูกไว้ก็พอได้ผัดแน่ดอก มันดีอยู่แล้วโดนผัดเนาะ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไป ปลูกไว้ก็พอได้จอดอยู่
เดี๋ยววันสิได้หวาน
จังซี่ เรื่อยๆนะ
บ่เกินปีหน้าโอเคเลยเรียบร้อย
คือยังผู้ใดว่าอัน
ซอสหอย
คือยังว่าผู้ใดว่าอันไอ้อันงูเหลือมจับงูเหลือมอย่างนี้
คนหลับตา ใส่ลงไปตามปริมาณเนาะ ขาดไม่ได้ครับเครื่องปรุงเรานี่
กูหาใครก็ไม่รับหรอกมันดึกแล้วเนาะ
นี่ รสดีจ้า รสดีชูรสซอสหอย
ปลา
น้อยกับน้ำปลาตัว
บ่ใส่น้ำปลา
ไม่ใส่น้ำปลาบ่ ผัดเราบ่ใส่นี่น้ำตาลเด้อ ลงไปหวานนิดๆหน่อยหนึ่งบ่ เอา เอ้ย อันนี้ยังนี่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
คือตัวไหน
น้อง โคเล่โคเล่ป่ะนี่ มนุษย์ครับ
เนาะอยู่ห้องพัก
คน
นอนอยู่บนผืนนี่ตัวเหลืองน้อย เอ้งูไอ้นั่นงูหลามน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวน่ะ
นี่ สีสันกำลังมาจ้า
แม่นอน
รอมันสุกครับพี่น้องมานี่รอมัน เดือดๆปุ๊บๆจักหน่อยใส่กะเพราแล้วก็จบตัวบานนี่ผัดกะเพราก็แค่นี้ตัว
นี่หอมแบบหวาน
พี่น้องกำลังแบบ
ชิมบ่
เนี่ยกำลังหอมครับพี่น้องกำลังเข้าเครื่อง เสียบกำลังซิม
อ่ะ
พี่น้องใส่กะเพราบาดนี่ ซึม
บ่ได้ใส่หยังแล้วมันเนาะ
ใส่กะเพราใส่กะเพรา
ถอดปลั๊กเลยหยุด อ่า
แล้วก็เสร็จสับถอดปลั๊กครับปึ๊ก คนมาเนี่ย มนุษย์อีกรอบครับ
ยังมนุษย์
คน
นอนดูไอ้
<laughs> ทุกคลิป
ครับ
นอนดูไอ้โอตาไอ้โจ๊กเกอร์โอ้มวย
จุด
อู้
ไม่ได้เรื่องเลย ไอ้โจ๊กเกอร์ขนาดโหดแค่โหด
ไป
เจอไอ้โอตา ไอ้โคตาเนี่ย
หนังบ่
ไอ้มวยไง
ไม่เด้
อ๋อ
ไอ้โคตากับไอ้โจ๊กเกอร์
โคตายองเอาว่าซั่น
นี่ก็เป็นการถ่ายกระตุ้นต่อมอยากเนาะบ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้างผู้ใดอยากก็หากินเด้อครับพี่น้อง
คล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆมันจะล้มไปคือแบบ บ่ยอมน็อกกันอ่ะที่จริงมันน็อกได้นะ
บางคน บ่หิวข้าวนอนอยู่นอนอยู่กับ คิดว่าสิกินหยังดีเปิดคลิปมาจ๊ะเอ๋
กอดด้วยกันเลย
อันนี้ตักเส้น
อยากกินข้าวพอดีก็
นี่ก่อน
กอดกันแล้วก็ล้มกอดกันแล้วก็ล้มคือยังมวยบ่มีแรงนี่นะ
จะตามนี้เนาะครับเนาะ คลิปผมบ่ค่อยยาวปานใดดอกส่วนมาก
ว่า
เพราะว่าถ่ายเป็นแนวทาง
มันหา ไอ้คืนบัตรเฉย
บ่แม่นถ่ายแบบ
มันบ่
สิบอกว่าถ่ายเป็นรายการอาหารบอกสูตรบอกเคล็ดลับก็บ่แม่นนะครับ
ผมว่ามันหนีกับจริงจัง โอ้ยบ่เคยบ่ขาวใส่ตับตับตับ
ผมถ่ายทุกมื้อซุเว็นก็คือถ่ายเป็น
ว้า
แนวทางล่ะกระตุ้นต่อมอยาก
จริงๆโจ๊กเกอร์มันโหดกว่านี้เด้ต่อยมวย
ถ่ายเพื่อความ
อู้
สนุกสนาน ถ่ายให้ เพื่อเป็นแนวทางทุกคนอยากกินข้าวกินน้ำเนาะ
แทบจะบ่แพ้ใครเลยเนาะโจ๊กเกอร์เนาะ
บ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้าง บ่แม่นถ่าย
นี่ไงเรา
สอนวิธีการทำอาหารโดยตรง
วิ่งกอดกันแล้วก็ล้มวิ่งกอดกันแล้วก็ล้มสามยก
จั่งใดผู้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ยังว่ามวยบ่มีตัดสินเนาะ
ฝากกดติดตามด้วยครับเวลาเบิ่ง จากช่องทางก็บ่ได้หวังหยังดอกก็อยากให้คนเบิ่งเยอะๆเขาก็มีความสุขในการทำคลิปครับ
เออมวยเหนียว
เพราะผมทำคลิปทุกมื้ออยู่แล้ว
โอ้จังหวัดราชดำเนินนี่แม่ต่อย
ก็อยากให้เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ ในการเฮ็ดคลิป บางเที่ยวัตถุดิบบางอย่าง ก็ต้องใช้ทุนใช้หยังซื้อมาคือกัน คันเรามีรายได้ เล็กๆน้อยๆก็ดีอยู่เดะล่ะ พอได้มาซื้อ วัตถุดิบเฮ็ดกินต่อเนาะ อาจจะประมาณนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมกินเผื่อเสร็จแล้ว กินข้าวกินน้ำกันครับบัดนี้แต่ว่าก่อนกินกิน แนวกินข้าวแซ่บก่อนจักหน่อย พอกึมๆ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ